ครับท่านผู้ชมครับเห็นเสื้อผมสีสันก็รู้กันว่านี่คือใกล้ที่จะถึงงานสงกรานต์แล้วสำหรับในจังหวัดนครพนมของเรานะครับปีนี้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมท่านอนุกูลตังคณานุกูลชัยมีนโยบายในการที่จะยกระดับ สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดนครพนมขึ้นมาเพื่อที่จะให้เป็นที่เชิดหน้าชูตาและเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีคุณค่าครับอย่างเช่นเรณูนครครับแห่สงกรานต์ยิ่งใหญ่ในวันที่ สิบสาม เมษายนหรือไม่ก็ถนนข้าวปุ้น ที่ในเขตเทศบาลเมืองนครพนมครับแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าซุ้มอะไรซุ้มน้ำเขาว่าเล่นทั้งกลางคืนกลางวันนะกลางวันคึกคักกลางคืนคึกครื้นอะไรประมาณนี้แล้วก็ยังมีพระพุทธบาทเวินปลาที่ท่าอุเทนครับและมีหาดแห่นะครับนี่ทะเลอีสานเรียกว่าพัทยาอีสานก็ว่าได้ครับเขามีการแถลงข่าวเราไปดูกันเลยครับ
ครับผม แต่โดยภาพรวมที่ผมอยากจะ นำเรียนต่อท่านสื่อมวลชนนะครับแล้วก็จะมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับประเพณีต่างๆในส่วนของประเพณีสงกรานต์นั้นเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง นะครับส่วนเล็กๆที่อยู่ใน วัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม และความหลากหลายทางวัฒนธรรมของเรา สงกรานต์ขึ้นขึ้นปีใหม่ ของไทยแต่โบราณนั้นไว้สี่จุดใหญ่ๆนะครับ เทศบาลเมือง ของอำเภอเมืองเดี๋ยวท่านก็คงได้ฟังจากท่านนายกนิวัฒน์ จะมาพูดถึงรายละเอียดของประเพณีต่างๆนะครับ ผมจะไม่กล่าวถึงนะครับแล้วก็ในส่วนของอำเภอเรณูนคร นะครับท่านนายกก็นั่งอยู่ใกล้ๆนี้แล้ว เดี๋ยวท่านคงจะพูดถึงที่เวิร์น เวิร์นป่าก็เช่นกันนะครับ ที่ของอำเภอท่าอุเทนหรือแม้แต่ที่หาดแห่ของอำเภอท่าพนม นะครับ มีผู้ที่เกี่ยวข้องกับการจัดงานอยู่แล้วแต่ผมขอใช้เวลาพูดถึงนครพนมน่าอยู่เป็นส่วนใหญ่ ให้ท่านฟังนะครับก็ฝากอย่างนี้ครับว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ทาง สื่อมวลชนช่วยประชาสัมพันธ์นะครับในช่วงของเทศกาลสงกรานต์เนี่ย เป็นวันหยุดยาว แล้วก็จะมีการเดินทางตรงนี้รถลาก็จะมาก นะครับเพราะฉะนั้น ในช่วงนี้ก็จำเป็นที่จะต้องช่วยกันรณรงค์เรื่องของการลดอุบัติเหตุ เบื้องต้นเลยนะครับผู้ที่จะเดินทางก็ ฝากท่านช่วยประชาสัมพันธ์นะครับ ตรวจสอบ เรื่องของยานพาหนะให้อยู่ในสภาพที่พร้อม ยานพาหนะพร้อมแล้วคนขับเองก็ต้องพร้อมนะครับไม่ใช่ฉลองกันจน ร่างกายไม่ไหวแล้วแล้วก็อุตส่าห์มาขับรถอย่างเงี้ยก็อันตรายในช่วงสงกรานต์นะครับเมื่อปีห้าห้า จำนวนที่เกิดขึ้นเนี่ยหกสิบแปดครั้ง มีผู้บาดเจ็บหกสิบเก้าราย และปีที่แล้วนี่ถือว่าเป็นความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการตำรวจหน่วยงานที่ดูแลเรื่องของถนนหนทางต่างๆแล้วก็อาสาสมัครอพปรแล้วก็เครือข่าย ของกำนันผู้ใหญ่บ้านเราเนี่ยทำงานกันอย่างมี ประสิทธิผลนะครับไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับ ปีนี้เราก็หวังเช่นเดิมนะครับเราไม่อยากให้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็ ถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุได้เลยก็ยิ่งดี นะครับเรื่องของการรักษาประเพณีที่ดีงาม ในการเล่นน้ำนะครับสาดน้ำ เรื่องของการใช้น้ำสะอาด แล้วก็ไม่ใช้วิธีการเล่นอย่างรุนแรงหรือใช้ปืนฉีดน้ำที่มีแรงอัดสูงๆนะครับ เรื่องของลักษณะ การปะแป้งต่างๆนะครับซึ่งบางทีมันอาจจะส่อไปในเรื่องของการอนาจารนะครับ ก็ต้องลดนะครับเพื่อที่เราจะไม่ให้เกิด ปัญหาเรื่องของการทะเลาะวิวาทต่างๆแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของการดื่มสุรา บนยานพาหนะ แล้วก็เล่นน้ำสงกรานต์ที่อยู่บนยานพาหนะแล้วก็อาจจะเกิดอันตรายได้ครับก็คงเป็นเรื่องที่ขอความร่วมมือกันในช่วยกันประชาสัมพันธ์ นะครับ ครับก็ หวังว่าพวกเราคง มีความสุขในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านผู้ว่า เดี๋ยวท่านผู้ว่าจะต้องมีมีรายการ ฝากขอบคุณส่งท้ายอีกต้องต้องเตรียมวลีฮิตไว้อีกนะคะเดี๋ยวตอนจบจะมีวลีฮิตอีกอีกอีกหนึ่งอีกหนึ่งประโยคนะคะท่านต่อไปค่ะท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองนครพนมท่านนายกนิวัฒน์เจียวิริยะบุญญาจะได้กล่าวถึงกิจกรรมสงกรานต์ถนนข้าวปุ้นกลางวันคึกคักกลางคืนครึกครื้นเรียนเชิญค่ะ
ส่วนของเทศบาลที่ได้รับผิดชอบนะฮะก็มีเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสอง เมษายน ก็จะมีการแข่งขันสบ้าทอยฮะ ซึ่งจะจัดกันที่บริเวณหน้าตลาดอินโดจีนนะ ส่วนพิธีหลักของเราจะเริ่มมาทางวันที่ สิบสาม เมษายน โดยจะมีพิธีทางศาสนา ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญตักบาตรปล่อยปลาส่งน้ำพระ ตบประทายรวมทั้งรดน้ำผู้สูงอายุแต่ปีนี้เราจะมาเป็นขบวนบุพชาติ ฉีกแนวเป็นขบวนบุพชาติโดยจะแบ่งเขตเทศบาลออกเป็นสามเขตเขตที่หนึ่งก็จะมีหนึ่งขบวนเขตที่สองก็หนึ่งขบวนเขตที่สามก็หนึ่งขบวนโดยจะเริ่มต้นแห่ที่บริเวณ ธนาคารหน้าธนาคารไทยพาณิชย์นะฮะ เริ่มมาเรื่อยๆจนกระทั่งเลี้ยวมาตรงบริเวณถนน ถนนเฟื่องนคร ท่านผู้สื่อข่าวคงทราบดีถนนเฟื่องนครบริเวณที่จากสี่แยกโอไฮโอจนถึงหอนาฬิกา จุดนั้นจะเป็นไฮไลท์ของงาน เพราะว่าหลังจากขบวนแห่เสร็จแล้ว เราก็จะมีการเล่นน้ำสงกรานต์ครับ ซึ่งการเล่นน้ำสงกรานต์ก็เหมือนปกติครับเริ่มเล่นตั้งแต่เช้า จนเย็นเมื่อก่อนนี้แต่ปีนี้พิเศษ ขออนุญาตท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับว่าปีนี้เทศบาลจะขออนุญาตเล่นน้ำสงกรานต์ตอนกลางคืนครับ โดยจะใช้คำว่า กลางกลางวันคึกคักกลางคืนคึกคืนปกติหกโมงเย็นนี่ทุกท่านก็ทราบดีว่าเราเลิกเล่นน้ำกันแล้วใครใครเอาน้ำมาสาดนี่จะเสี่ยงตาน้อยกันแล้ว โกรธนะโกรธปีนี้ไม่โกรธนะครับแต่เชื่อมั่นว่าเมื่อประชาชนหรือว่านักท่องเที่ยวที่มาจากต่างถิ่น ถ้ามานครพนมผม ก็คิดว่าเขาคงจะไม่ลืมบรรยากาศแห่งความสุขเป็นการจัดกิจกรรมที่เสริม ความสุขของพวกเราจากที่นครพนมเป็นเมืองที่มีความสุขอยู่แล้ว ก็คงจะมีความสุขยิ่งขึ้น
นะคะนั่นคือกิจกรรมหลากหลายที่เราจะจัดขึ้นในจังหวัดนครพนมของเรา และอีกหนึ่งท่านนะคะที่สำคัญเป็นกิจกรรมที่ทุกๆท่านถามหานะคะแล้วเมื่อวานเราก็ได้ไปนำเสนอเต็มที่ในชุดผู้ไทยเรนูนะคะก็มีคนชื่นชมมากมายสำหรับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเรนูนครค่ะท่านศรีสุขแสนยอดคำซึ่งวันนี้จะมานำเสนอเรื่องของกิจกรรมงานสงกรานต์เย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์ผู้ไทยเรนูนครเรียนเชิญค่ะ
สงกรานต์ เพื่อนว่าว่าเย็นทั่วล่า มหาสงกรานต์เรณูนคร มันเป็นกิจกรรมที่เราเน้นเอา วัฒนธรรมของท้องถิ่นออกมานำเสนอเช่นวันที่สิบสอง เราทำถนน วัฒนธรรม เอาวิถีชีวิตมาจำแนกให้ได้เห็นว่า พิธีกรรมแก้บะที่เราถือทุกวันนี้เนี่ยทำอย่างไร ส่วนวันที่สิบสามตั้งแต่เช้าก็เหมือนทั่วไปนั่นแหละครับกิจกรรมทำบุญตักบาตรเหมือนทั่วไป แต่ เวลาประมาณบ่ายโมง ซึ่ง ทุกขบวนจะต้องพร้อม ก็ปีนี้สิบสองขบวนครับ ก็ทุกปีก็ขบวนก็ประมาณครับสองกิโลถ้าต่อกัน นับระยะแล้วก็ประมาณนี้
ท่านต่อไปค่ะท่านวัฒนานินสาขาปลัดเทศบาลตำบล เวินปลานะคะเอ่อขอขออภัยค่ะตำบลเวินพระบาทนะคะซึ่งวันนี้จะมานำเสนอเรื่องนมัสการรอยพระพุทธบาทเวินปลาเรียนเชิญค่ะ
และที่สำคัญครับมีรอยพระบาทปืนปลาซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ดังนั้นทุกปีนะครับถึงมี งานนมัสการพระบาท รอยพระบาทปืนปลานะครับ สำหรับปีปีนี้นะครับ กิจกรรมนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสอง ครับซึ่งถือว่าเป็นประเพณีท้องถิ่นของ ไทยกระเลิงนะครับ ประมาณสักช่วงบ่าย สิบสามนาฬิกานะครับจะมีขบวนแห่ พระพุทธรูปซึ่งเป็นประธานซึ่งเป็นพระเก่าแก่และก็รูปเหมือนของหลวงปู่หมอกซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ที่ชื่อดังของนครพนมองค์หนึ่ง
อีกท่านหนึ่งค่ะท่านรองปลัดเทศบาลตำบลน้ำก่ำนะคะท่านสมพงษ์วิโรพรมซึ่งวันนี้จะมากล่าวถึงแหล่งท่องเที่ยวช่วงสงกรานต์หาดแห่ตำบลน้ำก่ำเรียนเชิญค่ะ
เยอะไปท่องเที่ยวก็คุยได้ว่าหาดแหก็คุยเหมือนกับเป็นพัทยาของอีสานนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วย นะครับคนเยอะมากนะครับซึ่งเทศบาลเราก็ได้ประสาน ในการที่จะข้ามไปหาดแห่นะครับก็ใช้เส้นทางอยู่สองสองเส้นทางคือท่านจะไปทางเรือนะครับบริการเรือแล้วก็ทาง สะพานนะครับซึ่งหมู่บ้านได้จัดสะพานสร้างสะพานสำรองเดินจากริมฝั่งนะครับของหมู่ที่หนึ่งบ้านน้ำกำนะครับก็ ไปที่หาดแห่นะครับประมาณหนึ่งกิโลเมตร สำหรับหลังจากนั้นนะครับหลังจากเปิดเสร็จเรียบร้อยก็วันสงกรานต์วันที่สิบสามนะครับสิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับหลังจากสิบสามทำรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุเสร็จก็คงจะเป็นงานสงกรานต์ซึ่งทางกรรมการหมู่บ้านร่วมกับเทศบาลได้จัดมหรสพ นะครับ บริเวณที่หาดแห่นะครับมีหมอลำ มีดนตรีนะครับทุกวัน
เรียนเชิญท่านผอ.
งานประเพณีสงกรานต์ของ ประชาชนคนไทยทุกคนเนี่ยนะคะถือว่าเป็นงานเฉลิมฉลองปีใหม่ ที่มีมาแต่โบราณและก็เป็นงานประเพณีที่ มีคุณค่ามีความหมายนะคะ และจังหวัดนครพนมถือเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคอีสานและของประเทศด้วยนะคะที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยได้สนับสนุนให้การจัดงานประเพณีสงกรานต์ของนครพนมนั้นมีความโดดเด่นมีนำเสนอในเรื่องของอัตลักษณ์หรือเอกลักษณ์ของจังหวัดนครพนมนะคะนั้นก็ถือเป็นจังหวัดหนึ่งที่ ที่มีอะไรดีๆนะคะนอกจากว่าชาวเมืองนครพนม ชาวนครพนมจะมีความสุขมากที่สุดในประเทศแล้วนะคะเรายังมีวัฒนธรรมประเพณีของชนเผ่าเจ็ดเผ่า ที่ทางเทศบาลเมืองจะได้นำเสนอมานะคะแล้วก็เรนูนครซึ่งเป็น ชนเผ่าผู้ไทยหนึ่งในชนเผ่าที่มีความรวมกลุ่มกันเหนียวแน่นและนำเสนอ วัฒนธรรมประเพณีเล่นน้ำสงกรานต์ตามวิถีไทยของชาวเรนูนครนอกจากนี้นะคะต้องถือว่าพระพุทธบาทเวินปลาและหาดแห่น้ำก่ำ หาดทรายทองศรีโคตบูรณ์นะคะถือเป็นอันซีนนครพนมนะคะเพราะว่านักท่องเที่ยวจะได้มาชื่นชมได้มาสัมผัสได้มากราบบูชาเนี่ยในช่วงหน้าร้อนเท่านั้น แล้วก็ นอกจากอันซีนนครพนมแล้วเราก็ยังลืมไม่ได้ค่ะเกิดมาชาติหนึ่งต้องมาไหว้องค์พระธาตุพนมอันศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดนครพนมนะคะและพระธาตุบริวารหรือพระธาตุประจำวันเกิดอีกเจ็ดแห่งนะคะซึ่งก็ถือว่า นักท่องเที่ยวเดินทางมาจังหวัดนครพนมในครั้งนี้คุ้มค่าแก่การเดินทางมากทีเดียวค่ะเพราะเรามีทั้งกิจกรรมงานประเพณีที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นที่สำคัญสำคัญและได้มากราบพระธาตุพนมและได้มากราบพระธาตุพระพุทธบาทเวินปลานะคะมาเที่ยว ทะเลน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดใน ภาคอีสานของเราก็ว่าได้นะคะคุ้มค่าแก่การเดินทางจริงที่จะมาเยือนจังหวัดนครพนมในช่วงงานประเพณีสงกรานต์ ในครั้งนี้นะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณท่านผอนะคะ แล้วก็เน้นย้ำว่าหยุดห้าวันพวกเราไม่ได้หยุดกันนะคะ ก็รอต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ยินดีต้อนรับที่จะให้ข้อมูลข่าวสารทุกๆด้านกับพี่น้องทุกๆท่านนะคะ
ก็ผมว่าเป็นครั้งแรกของจังหวัดนครพนมของเราที่ได้ยก ระดับการท่องเที่ยวขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นการเฉลิมฉลองนครพนมเมืองแห่งความสุขครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะมาที่เขตเทศบาลเมืองนครพนมหรือจะไปที่เทศบาลตำบลเรณูนครหรือจะไปที่ตำบลเทศบาลน้ำก่ำฮะไปอาบน้ำที่หาดแห่หรือจะไปขอพรที่พระพุทธบาทเวินปลาผมว่ามันคุ้มทั้งนั้นฮะเพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวนบรรดาพี่น้องที่ชมอยู่ณเวลานี้ครับมาเที่ยวสงกรานต์ที่จังหวัดนครพนมครับในช่วงของวันที่ สิบหนึ่ง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เมษายนครับเลือกไปไปที่ไหนก็สนุกเหมือนกันครับที่นครพนมและมีความสุขเหมือนกันครับ